สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเลนส์ ยี่ห้อ YONGNUO นะครับ หรือว่า YONGNUO แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ เป็นเลนส์ถ่ายภาพบุคคลนะครับ YN ห้าสิบมิล หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้มีทั้งเมาส์ Nikon และก็เมาส์ Canon นะครับ ใช้ได้ทั้ง APS-C แล้วก็ Full Frame นะครับ มีระบบ ออโต้โฟกัสแล้วก็ manual focus นะครับ ถ้าใครต้องการ เลนส์ถ่ายภาพบุคคล สวยๆ แล้วก็ ราคา ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้เหมาะ กับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพก็ใช้ได้นะครับ ถ้ามีงบไม่เกิน สองพัน แนะนำตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณพันกลางๆนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเมาส์พลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์พลาสติกเป็นรุ่นเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นที่สองจะเป็นเมาส์โลหะนะครับ แต่คุณภาพราคาก็คุ้มครับ เพราะว่าราคาไม่ไม่เกิน สองพัน บาท ฟิลเตอร์ตัวนี้ใส่อยู่ที่นะหน้าฟิลเตอร์อยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลนะครับ ห้าสิบสอง มิลนะครับฟิลเตอร์ เป็นเลนส์ที่ ขายดี อันดับหนึ่งของยี่ห้อ YONGNUO เรียกว่าได้นะครับ ตัวนี้ขายดีมาก เพราะราคาก็ ไม่แพง คุณภาพก็คือว่าใช้ได้เลยนะครับ ราคาประหยัด ถ้าใครต้องการเลนส์ตัวนี้เข้ามาดูได้นะครับ สวัสดีครับ